ผมก็จะได้ขอนัดประชุมกับทางกำนันทั้ง 12 ตำบล และก็ประธานสตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
เป็นท่าน ก็ต้องขอขอบคุณท่านขอเสียงตบมือให้กำลังใจท่านอีกครั้งหนึ่งครับที่ท่านช่วยพัฒนา นะครับเพราะว่าเป็นป่ารกเหลือเกินนะครับที่หลังอำเภอเรานะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ท่านพนักงานจะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับท่านว่าครับ
ครับ ผมลงพื้นที่ดู ที่ผ่านชุมชนผมขอตรวจเลยครับ ทั้งหมดทุกคันครับอยู่ที่ 90 ถึง 100 กว่า ครับผู้นำชุมชนก็ต้องเข้าใจ ครับว่าผู้มีอำนาจสูงสุดถ้ายังเป็นอยู่แบบนี้ครับการเมืองยังเป็นอยู่แบบนี้
ผู้เปิด คำสั่งมาจากข้างบนว่าให้ปิด กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่เป็นผู้ปิดกับผู้เปิดทั้งหมดได้นะครับมีเป็นผู้ปฏิบัติในการดูแลระดับความสงบให้ถามชาวบ้านว่าเขาเดือดร้อนจริงไหม ถ้าเขาเดือดร้อนจริงๆก็ต้องตอบรับการดูแลของประชาชนในข้าราชการเนี่ยมันต้องดูแลอย่างจริงจังนะครับ ไม่ใช่หน้าที่เราต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่มันลึกไปกว่าที่ผมจะรู้ไม่อยากอธิบายในที่ประชุมนี้ด้วยซ้ำมัน ในวันนี้มีด่านที่ถาวรแล้วการลดภาระของกำนันที่ว่าในการร้องทุกข์เนี่ยจะน้อยลง งานระดับอำเภอก็จะน้อยลงให้ส่วนที่รับผิดชอบดำเนินการในการควบคุมไปเลย นะครับมันจะได้จัดส่วนกันถูกต้องและผม
เพราะว่าลงพื้นที่กับ สารวัตร ขอ
ประชุมนะครับขอให้รับทราบถึงความทุกข์ในใจของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติต่อชุมชนในเรื่อง
เดือนหน้าก็คงจะเป็นสีขาวหมดนะครับขอบคุณมากครับ
ทุกหมู่บ้านของตำบลหนองแกกับอำเภอเทียนนะครับ ขอ
ครับอำเภอศรีบุญเรืองไม่เฉพาะตำบลยางหล่อ ทั่วทั้งประเทศจะเห็นรถบรรทุกที่เต็มกล่องครับประมาณ100 ตัน ครับในช่วงนั้นก็บรรทุกน้ำหนักแค่ ไม่เกินมาตรฐานครับ 50.5 ตันแต่ปัจจุบันถ้าเต็มกล่องครับผมเคย ไปดูแล้วขึ้นดูขอจอด เพราะว่าลงพื้นที่กับสารวัตร ขอดูหน่อยครับ100 กว่าตันเท่านั้นครับ ทั้งหมดทุกคันครับอยู่ที่ 90 ถึง 100 กว่า ถนนหนทางมันถึงจะทำดีขนาดไหน มันก็ต้องชำรุดครับมันรับน้ำหนักไม่ได้ครับถนนประเทศเรา ครับทำมารับน้ำหนักแค่ 50.5 ตัน ครับอะไรที่มันอยู่เหนือกฎหมายครับ ถ้าผมขอเรียนให้ผู้นำชุมชนได้ทราบว่า เราไม่โทษ ผู้ปฏิบัติผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่ ผู้ที่ปฏิบัติถือกฎหมายเราไม่โทษใครทั้งนั้นแต่โทษที่ตัวผู้นำสูงสุดให้วิ่งรถบรรทุกวิ่งแต่บ้านในเมืองครับผมขอฝากไว้คือครับขอบคุณครับ
กับผมนายสุทัศน์สุวรรณ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีบุญเรืองฮะ วันนี้ได้มีการประชาคมหรือที่ประชุมของประจำเดือนเรื่องของการที่จะมีตั้งด่านถาวรในเขตพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองในถนนเส้นทางยางหล่อนะครับ ซึ่งเรื่องปัญหารถบรรทุกหนักเป็นเรื่องที่ ชาวบ้านได้ร้องทุกข์มาเป็นทุกปี เราในฐานะที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ได้รับเรื่องร้องทุกข์ก็เสนอต่อท่านนายอำเภอมาตลอดแล้วทั้งสภ.ในการช่วยเหลือการบรรเทาทุกข์ในเรื่องรถบรรทุกหนักมาเป็นประจำ แต่นะครับความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหานั้นนะครับ ตามที่ท่าน ทางหลวงแขวงทางหลวงได้มาเสนอเรื่องโครงการตั้งด่านถาวรให้กับอำเภอศรีบุญเรืองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในทางถนนไร้ฝุ่นหรือถนนไม่ทำให้ถนนเสื่อมโทรม เร็วนะครับต้อง เป็นการประหยัดงบประมาณของทางหลวงและป้องกันอุบัติเหตุ และป้องกันความสร้างความรำคาญให้กับชุมชนในภายในพื้นที่นะครับเพราะว่า สิ่งที่ผ่านมานั้นจากการร้องทุกข์ของชาวบ้านเนี่ย ทั้งหมด 12 ตำบลนั้นจะมีปัญหารถบรรทุกหนักแทบทุกหมู่บ้านแต่ที่หนักๆนะครับจะมีตำบลหนองกงแก้ว ตำบลโนนม่วงแล้วก็ยางหล่อโนนสาและก็นากอกซึ่งเป็นรอยต่อที่มีโรงโม่เชื่อมต่ออยู่นะครับเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่ได้รับผลกระทบมากกว่าเพื่อนในเขตพื้นที่นะครับ เราก็มีความหวังในโครงการที่จะมีด่านถาวร ให้กับในพื้นที่ของอำเภอศรีบุญเรืองในจุดที่จะดำเนินการก่อสร้างบ้านดอนเล้า ตำบลยางหล่อนะครับก็สนับสนุนนะครับเพื่อให้ ลดอุบัติเหตุและถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาเนี่ยได้มาตรฐานนะครับเพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆและถนนไร้ฝุ่นด้วย
มาวิ่งท่านก็รู้เนาะ นี่แหละก็เลยอยากให้รู้ว่า คนพื้นที่ศรีบุญเรืองเนี่ยคนที่เป็นราษฎรที่เสียภาษีราษฎรเสียเงินภาษีไปเนี่ยซ่อมถนนเนี่ย ปีหนึ่งปีหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยล้านที่มาลงเนี่ยพังหมด ถนนมันออกแบบแค่55 ตันแต่ว่าพวกนี้เล่นทีละ100 ตันเนี่ย ทำยังไงมันก็พังถูกไหมครับ อ๋อดีเลยครับดีเลย พอดีผมกำลังทำเรื่องเมื่อวานนี้พวกผมเพิ่งหารือกันประชุมกันผู้ใหญ่บ้านทั้งอำเภอนะครับเพื่อจะขอตาชั่งถาวร จะลงเส้นสาย2420นี่แหละครับศรีบุญเรืองนากลางเรานี่แหละ ครับเพราะว่าเหตุผลก็คือรถบรรทุกหนักเนี่ยมันเยอะมาก ถนนเนี่ย ดีเลยดีเลยน้องเนี่ยที่เขามาเจ้าหน้าที่ที่มาเนี่ยมาจับก็ดี ผมกำลังทำเรื่องประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอยู่กับพี่ยกสมาคมผู้สื่อข่าว ก็กำลังดำเนินเรื่อง ก็เลยบอกว่าเนี่ยเขามาจับรถวันนี้ก็ดีผมก็เลยมาที่โรงพักเนี่ยตอนนี้เขามาส่งคดีอยู่ที่โรงพัก ผมก็เลยจะขออนุญาตเพื่อจะลงบันทึกข่าว แล้วก็จะขอรูปที่ตั้งตาชั่งชั่วคราวเนี่ยเพื่อจะประกอบเพื่อจะขอภาพเพื่อจะลงเพื่อผมจะได้ยื่นหนังสือไปที่ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านผู้เอก อ๋อไม่เอาแบบถ่ายภาพปฏิบัติงาน เนี่ยภาพ <coughs> นี่อยู่ด้วยกัน ไม่สื่อเราเนี่ยจะทำเป็นลักษณะว่ามันเดือดร้อนจริงแล้ว เราก็จะบอกว่าตาชั่งเนี่ยมาแค่ชั่วคราวเฉพาะกิจมาแป๊บเดียวก็ต้องย้ายใช่ไหมเพราะกำลังเราน้อย แล้วเวลารถบรรทุกหนักเนี่ยมันมาก็มากลางคืนดึกๆมาตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยหรือว่า 5-6 ทุ่มอะไรเงี้ย เราก็ไม่มีกำลังพอที่จะเฝ้าตลอดเวลา ถูกไหมฮะทีนี้ถนนก็พังเยอะ งบที่เรามาสร้างเนี่ยแม้ว่าเจ้ากรมทางหลวงเนี่ยที่มาซ่อมบำรุงก็เยอะ ไอ้ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย ถนนท้องถิ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลอบจเนี่ย ที่มันรถบรรทุกวิ่งมาเนี่ยมันพังไปหมดแล้วทั้งอำเภอทั้งจังหวัดนะครับสิทธิ์ทั้งหนองบัวลำภูเนี่ย เราจะทำอย่างไรที่จะให้ภาษีราษฎรที่ ซ่อมถนนสร้างถนนก็ดีเนี่ย จะไม่ต้องมาซ่อมที่เดิมพังที่เดิม เนี่ยครับผมก็เลยจะขออนุญาตหัวหน้าเนี่ยเพราะว่า หัวหน้าทีม อ๋อแจกได้อยู่ครับเพราะว่า <coughs> ใช่ครับ2420นี่ทร2420ผมไปประชาคมกับชาวบ้านแล้วที่จะได้ถนนที่เป็นที่ราชพัสดุเดิมนะครับเป็นโรงเรียนเดิมเขา ให้แล้ว ว่างครับว่าง อ๋อ มีครับผมมีข้อมูลประชาคมผมมีกำนันผู้ใหญ่บ้านมีผู้สื่อข่าวมีเจ้าหน้าที่กรมทางมาร่วมประชาคมแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ให้แล้ว มีพื้นที่ยกให้กับทรเนี่ยเพื่อจะสร้างถาวรนี่ประมาณ5 ไร่แล้วติดถนนฝั่งซ้ายด้วยทางเข้า แล้วก็เป็น ขาเข้า ใช่ใช่มันไม่เหมือนที่เราสร้างคราวที่แล้วอยู่ไอ้อะไรซ้าย21210เนี่ยมันอยู่ฝั่งคนละฝั่งโดนล้อมนั่นแหละมันไปสร้างผิดที่ไง มันไม่ใช่เอาฝั่งรถหนักไปดีเลยครับนี่มาช่วยผมหน่อยเนี่ยศรีบุญเรืองพวกผมจะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วครับถนนพวกผมชำรุดแล้วเนี่ยท้องถิ่นก็เดือดร้อนกำนันผู้ใหญ่บ้านก็โดนด่าไม่รู้ตาไม่มีไม่เห็นเลยรถบรรทุกมาทีละเป็น10 พ่วง20 พ่วง ถนนท้องถิ่นรับน้ำหนักไม่ได้พังหมดเลยครับ ก็ดีเนี่ยผมก็เลยขออนุญาตว่าจะทำข่าวเพราะว่าท่านมาก็แป๊บเดียววันเดียวก็ไปแล้วเดี๋ยวก็มันไปพวกไอ้รถที่ตามท่านเนี่ยแล้วก็ลงไลน์บอกกันมันไม่มาทัวร์ท่านหายปั๊บอีกไม่เกิน3 วัน 4 วันมันก็มาแล้วเป็นคณะเลย มาทีละ10 พ่วง20 พ่วงถนนเราก็พังใช่ไหม เราเอาหัวหน้าโบ้ครับครับ เดี๋ยวผมเปิดลำโพงเลยก็ได้ครับหัวหน้า
ครับ
เอา หัวหน้าคุยเลยครับหัวหน้าโบ้อยู่นี่นะครับ
ครับ ครับท่านสจก็ ที่บอกว่าที่จะมีที่ มอบให้กรมทางหลวงนะครับ ที่ว่า5 ไร่เดี๋ยวบอกพิกัดให้หัวหน้าเขา ไปดูแล้วเดี๋ยวเขาให้ข้อมูลผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเรียน
ได้ครับได้ครับผมมีข้อมูลหมดแล้วได้ครับผมจะพาไปดูเลย
ส่วนกลางอีกทีหนึ่ง ครับ
อยู่ไม่ไกลจากศรีบุญเรืองประมาณกมที่
พี่โบไปดูกับเขาหน่อยก็ได้แล้วก็ถ่ายรูป
10 ได้ครับได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยว
ผมจะพาไปเลยไม่มีปัญหามีการประชาคมมี
ส่งมา ครับ
หนังสือรับรองจากกำนันผู้ใหญ่บ้านจากนายกเทศบาลอะไรหมดแล้วครับ
ครับครับ ผมจะได้ไปคือเอาเรื่องไปเสนอเพื่อตั้งงบมาก่อสร้างมาเพื่อจะ
โอ้ยมาเลยครับหัวหน้ามาเลยพวกเรายินดีให้ช่วยอะไรบอกเลยครับ
สัมปทานครับจะตั้ง ครับผมครับ
ศรีบุญเรืองยินดีช่วยครับ
ครับท่านครับ
เพื่อจะให้ปัญหาราษฎรเราไม่เกิดปัญหาเรื่องถนนพังเลยครับ
ครับครับ
อย่างนั้นผมรบกวนเบอร์หัวหน้าได้ไหมครับของจากหัวหน้าโบ้ด้วยได้ไหมครับเพื่อจะได้เราจะได้ปรึกษาหารือกัน
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ ครับผม
แต่เราจะด้วย
พี่โบให้เบอร์ท่านสจไป
ครับผมครับผมครับครับ
ครับครับครับโอ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เคครับครับหัวหน้าครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับครับ
ก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะที่มีเกิดการที่จะว่าชั่งตาชั่งจริงนะคะ เกิดประโยชน์ จากผู้สัญจร ถนนสาย 2420 เป็นอย่างสูงนะคะ ถนนที่ เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆคือถนนสายนี้นะคะก็คือว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ ผู้คนสัญจรไปมาเกิดอุบัติเหตุ นะคะ ถึงนอนโรงพยาบาล ยับเยินไปก็มีนะคะช่วงหนึ่งนะคะที่ ผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานนะคะไปโรงพยาบาลตั้งแต่ตี 4ตี 5ทีนี้หลุมมันเยอะค่ะ จากถนนสายนี้ไปถึงศรีบุญเรืองนะคะ ประมาณ 9 กิโลน่ะ พอดีไปอุบัติเหตุนะคะ อาการก็สาหัส แล้วก็ไฟก็มืดค่ะ ตอนนี้คือเป็นป่านะคะ พื้นที่คือของดอนเล้าเนี่ยเป็นพื้นที่จำนวน 15 ไร่นะคะจำนวน 15 ไร่เป็นที่โรงเรียนเก่า เป็นที่โรงเรียนเก่านะคะกับพื้นที่ที่มากพอสมควร ถ้าเกิด กรมทางหลวงนะคะ มาตั้งตาชั่งตรงนี้ได้จริงๆจะเป็นพระคุณอย่างสูงต่อชุมชนต่อหมู่บ้าน
รถบรรทุกซึ่งคาดว่าจะมีน้ำหนักเกิน วันนี้ได้ไปตรวจสอบที่ ลงพื้นที่ที่จังหวัดนะครับ ก็ได้จับรถสภาพเสียหายค่อนข้างเยอะครับ ทางสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะ ได้สั่ง ชุดเฉพาะกิจลงมาตรวจสอบพื้นที่ก็ ดูแล้วก็สภาพถนนค่อนข้างจะเสียหายเยอะพอสมควรครับผม วอนครับผม
คนดีศรีบุญเรืองคนหนึ่งครับท่านไพโรจน์ศรีกาญจนาครับ ท่านได้มาทำเรื่องนี้ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้มีตำแหน่งเป็นสจแล้วก็ตามนะครับเมื่อก่อนท่านอดีตเป็นสจแต่ตอนนี้ตำแหน่งท่านก็ประชาชนคนธรรมดาแต่ท่านก็ยังให้ความใส่ใจครับ พามาดูตำแหน่งนะครับแล้วก็ติดต่อจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะครับ ฝากถึงท่านด้วยนะครับว่าถนนเส้นนี้ประชาชนค่อนข้างที่เดือดร้อนนะครับ จากสภาพถนนแล้วนะครับท่านที่มาจากกรมทางหลวงก็ท่านก็ เรียนดูแล้วนะครับว่า เสียหายค่อนข้างเยอะ แต่ละวันแต่ละอาทิตย์ต้องมีหลุมมีบ่อเกิดขึ้นบ่อยๆซึ่งเป็นปัญหาต่อการจราจร อาจจะให้เกิดความเสียหายได้นะครับเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ